ไม่ดี ทำความดีให้มากสิ ขยันทำบุญใส่บาตร ขยันสวดมนต์ทุกๆวัน วันพระก็มารักษาศีลอุโบสถ ฟังพระเทศน์กันมั่ง มึงขยันทำบ่อยๆ มึงทำไม่หยุด เดี๋ยวดวงมึงก็ดีขึ้นเอง หลวงพ่อวง วังสปาโล คาถาเปิดโลกเบิกทรัพย์ เป็นอีกหนึ่งพระคาถาที่เหมาะแก่ผู้ปรารถนาเบิกทรัพย์ เบิกสมบัติ เบิกบุญเก่า ที่ตนได้เคยสร้าง หรือกระทำมาตั้งแต่ครั้งอดีต เสมือนเบิกบุญเบิกทรัพย์ในอดีตชาติ มาใช้ในภพชาติปัจจุบัน หากพร้อมแล้ว ให้ว่านะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังบังเกิดเปิดโลก ธัมมังบังเกิดเปิดโลก สังฆังบังเกิดเปิดโลก คุณบิดามารดาบังเกิดเปิดโลก คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์มาบังเกิดเปิดโลก สัพพเทวา สัพพพรหมา สัพพมุนีมหาฤาษีเทวา มาบังเกิดเปิดโลก พระแม่ธรณีเทวา พระภูมิเทวา พระชัยมงคลเทวา พระสยามเทวา จตุโลกบาลเทวา พระแม่คงคา พระเพลิง พระพาย พระแม่นางกวัก พระแม่โพสพ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ย่าโสมเฝ้าทรัพย์ ธนบาลเทวา พระยายม พระกาฬ สัพพนาคา สัพพนาคินี พระหลักเมือง พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง สปริวารามิ มาบังเกิดเปิดโลก เปิดบุญเปิดบารมี เปิดจักรราศี เปิดฟ้าเปิดดิน เปิดมนุษย์สมบัติ เปิดขุมทรัพย์ในสี่ทิศ สิบทิศ เปิดประตูเงินประตูทอง ให้เงินทองไหลมาเทมา เงินทองที่ยังไม่มี ยังไม่มา ก็ขอให้มี ขอให้มา ทรัพย์ที่ยังไม่มา ยังไม่เกิด ก็ขอให้มา ขอให้เกิด ขอให้เงินทองของดีๆ ขอให้สิ่งประเสริฐ และความเป็นเศรษฐี จงมาบังเกิด จงมีแก่ตัวข้าพเจ้า ตลอดจนครอบครัว ลูกหลานบริวาร มีแต่ความคล่องตัวในความเป็นอยู่ทุกประการ ได้มีดวงตาเห็นธรรมในชาตินี้ ตั้งแต่วันนี้ ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปด้วยเทอญ สัพพพุทธังประสิทธิเม สัพพธัมมังประสิทธิเม สัพพสังฆังประสิทธิเม ขอประสิทธิด้วย นะโมพุทธายะ นะมะอะอุ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เปิดรับการแจ้งเตือนจากทางช่อง เราจะคลิปวิดีโอลงทุกๆวันอาทิตย์ วันอังคาร และวันพฤหัส อย่าลืมกดกระดิ่งเปิดรับการแจ้งเตือนกันนะคะ สุดท้ายนี้ขอฝากเพจดูดวง เครื่องรางของขลัง สีพึ่งเสน่ห์เมตตามหานิยม น้ำมันสาลิกา แป้งเสกนักกันกรูด้านเสน่ห์เมตตา ซึ่งได้ผ่านการปลุกเสกจากอาจารย์พัชรินทร์ตามตำราพิธีโบราณ และการทำพิธีกรรมจุดยันเทียน เรียกจิตเรียกนามเฉพาะบุคคล เพื่อเสริมดวงชะตา การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ ตลอดจนการลงณหน้าทอง ลงยันโภคทรัพย์บนฝ่ามือ ท่านผู้ฟังสามารถกดติดตาม รับชมเพจได้ที่ลิงก์ข้างใต้ในคลิปวิดีโอนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ